แต่ท่านน้าพญาทรงพลนะมึงไปตบเขาได้ยังไง ไอ้ขุนธนงมึงรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่มีฝีมือ มันเป็นทหารเลี้ยงม้า มึงแกล้งใช้มันไปตาย ถ้ากูไม่กลัวนะ ถ้าคนดูจะว่ากูเล่นลิเกหยาบนะ กูจะด่ามึงสักคำเถอะ ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ สันดอกสันแดง แกจะด่าฉันสักกี่คำ ฉันก็ไม่โกรธแกหรอกเพื่อน มันก็จริงนะ อย่างที่เองบอก วัฒนาพยาทรงพล คือผู้มีพระคุณ